นี่ ติดแล้วนะครับไฟสวยเลยแจ่มใสกลางคืนนะครับ ป้องกันไว้นะกลางคืนบางที รถเดี๋ยวรถชนท้ายเนาะบางทีเข้ามาข้างหลังเขาจะอาจมองไม่เห็นนะครับนี่ สวัสดีครับพบกับลุงคิ้วหนาพารีวิวนะครับวันนี้วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนหลอดไฟหลังนะครับเป็นไฟหลังของฟีโน่เนาะตัวนี้มันขาดนะครับแล้วกลางคืนน่ะมันมองไม่เห็นนะครับซึ่งมันจะอันตรายมากเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนนะครับว่าเปลี่ยนยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันไป อันนี้ไฟไฟตัวนี้นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนไฟหลังตัวนี้กันนะครับนะตัวนี้เนี่ยผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะไฟก็ไม่มีติดเลยนะครับดูในมืดมืดแล้วไม่มีไฟติดเลยซึ่งถ้ากลางคืนอ่ะมันจะอันตรายมากนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน ก่อนอื่นเราก็เปิด เปิดเบาะก่อนนะเปิด เปิดเบาะมานะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็จะมี ประแจนะครับเบอร์สิบนะถอดตรงนี้นะครับ ถอดตรงนี้เอาเอา พักหลังเนี่ยหรือกันตกเนาะออกนะครับแล้วก็ไขควงขันตัวนี้นะครับ ขันตัวนี้ผมเอาอุปกรณ์มาขัน สิ่งที่ผมเตรียมมาก็คือเนี่ยมีไขควงนะครับขันตรงนี้แล้วก็บล็อกเบอร์สิบของผมมันมีบล็อกอยู่นะผมเลยใช้บล็อกนะมันก็จะทำงานได้ง่ายนะ เนี่ยนะครับคลายออกเลย คลายน็อตทั้งหมดเลยนะ นี่โอเคคลายแล้วเอาน็อตออกเลย ขันออกให้หมดเลยนะครับ อ่าตัวนี้ออกได้แล้วนะครับแล้วก็เก็บวางไว้ดีๆนะระวังน็อตหายนะ อ่า เสร็จแล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะมาถอด ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ขันน็อตออกนะครับตัวนี้จะเป็นสกรูเนาะ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ นี่นะครับออกมาแบบนี้ จะเป็นน็อตนะครับก็เก็บไว้ดีๆนะเดี๋ยวน็อตหาย เสร็จแล้วเราก็ เอาออกระวังพี่ระวังบูทตรงนี้นะครับเห็นมีมันมีบูทนะพี่ๆเห็นไหม ครับเนี่ย อันนี้จะเป็นบูทนะครับ อย่าให้มันหายนะ มันเป็นตัวประคองประคองน็อตนะครับเราก็ออกเลย เผื่อมันหายนะ อ่า เสร็จแล้วก็ ตัวนี้ออกนะครับนี่ดึงออกมาเลย พอดึงออกมาเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะมาเจอช่องของของปลั๊กนะครับจะอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้นะครับมันอยู่ตรงนี้นะหลอดไฟของไฟหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ตัวหลอดนะครับมันจะเป็นบิดนะพี่เอามือใส่เข้าไปแล้วพี่บิด อ่าบิดไปทางนู้นนะทาง ซ้าย บิดแล้วดึงออกมานะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นขั้วหลอดนะครับ อันนี้หลอดแล้วก็ หมุนนะครับ นี่มันจะมีมันจะมีล็อกมันอยู่นะเราก็หมุน แล้วก็ออกนะครับใส่เข้าไปใหม่ กดนิดนึงนะครับกดที่หัวลงเบาๆนะครับกด แล้วก็หมุนออกนะครับนี่ เราก็ออกมาแล้วนะหลอดไฟ หลอดไฟนี่ถ้าดูดูนะครับว่ามันมันขาดนะ เห็นไหมครับว่าหลอดมันขาด แต่ไฟเบรกน่าจะยังมีอยู่แต่ว่าไฟไฟท้ายมันขาดมันจะมีสองขั้วนะครับ นะ มันจะมีขั้วสั้นกับขั้วยาวนี่ ขั้วขั้วที่ยาวอ่ะมันขาดนะครับตัวนี้หลอดไฟเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่ามันมันใช้แบบไหนเราก็ถอดตัวนี้นะครับไปที่ร้านค้าเนาะไปให้ ไปซื้อนะครับไปซื้อที่ร้านร้านซ่อมเนี่ยเขามีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อกัน อันนี้หลอดไฟของเรานะเดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะครับไปร้าน ซื้อของ เราก็จะเอาหลอดไฟตัวนี้ไปด้วยนะไปให้เขาดูเลยนะครับจะได้ตรงรุ่นตรงดีนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดไป อันนี้จะเป็นหลอดไฟที่เราซื้อมาใหม่นะครับหลอดไฟซื้อมาใหม่แล้วก็ใส่เข้าไปเลยเหมือนตอนแรกที่ผมบอกนะใส่เข้าไปแล้วก็กดแล้วก็หมุนนะครับ ผิดฝั่ง ฝั่งนั้น นี่นะครับ พอหมุนแล้วไอ้เดือยตรงนี้มันจะเข้าล็อกพอดี มันจะเข้าล็อกพอดีทีนี้เดี๋ยวเราก็มาลองไฟกันดู นี่อันนี้ติดแล้วนะครับเห็นไหม เวลาเราเวลาเรา เบรกก็จะติดนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องมันก็ติดเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันอีกทีนะ อันนี้ปิด ติดแล้วนะครับ อ่ะพอติดแล้วเนี่ยเราเช็คดูแล้วว่าไฟมันติดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ก็ระวังมันร้อนนะเมื่อกี้มันติดแป๊บเดียวมันร้อนแล้ว พอเราใส่เข้าไปก็เอาให้มันตรงตรงล็อกมันนะ อ่ะพอใส่เข้าไปได้ล็อกมันแล้วเราก็บิดนะครับ บิดขวา อ่ะพอบิดขวาแล้วทีนี้ก็จะแน่นแล้วนะครับเห็นไหมแน่น เสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิม อ่าพี่ใส่ให้ถูกทางนะ พอใส่ปุ๊บก็กดเลื่อนลงไปนิดนึงนะครับ ทีนี้มันก็จะสนิทแล้ว สนิทแล้วก็ ใส่น็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิม เรายังไม่ต้องล็อกแน่นนะครับยังไม่ต้องล็อกแน่นเดี๋ยวค่อยล็อกแน่นทีเดียว ทีนี้น็อตตัวนี้มันจะมีบูทนะครับอย่างที่ผมบอกบูทตัวนี้ใส่เข้าไป ตัวนี้ก็เช่นกันนะเห็นไหมมีบูทใส่เข้าไป พอได้เสร็จแล้วเราก็ล็อกแน่นเลยนะครับ ล็อกแน่นเลย อันนี้ก็ล็อกแน่นเลย เสร็จแล้วเราก็เอาตัว พัก กันตกนะครับใส่เข้ามา ใส่แล้วก็ล็อกเลยนะครับ สำหรับ การเปลี่ยนไฟนะครับเราสามารถทำเองได้เลยนะครับไม่ไม่ยุ่งยากนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ไม่สะดวกทำเองเนี่ยก็ไปให้ช่างเขาเปลี่ยนให้นะครับ ก็จะสบายเราหน่อยแต่ก็จะต้องเสียค่าบริการให้ช่างนะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะแต่ว่าสำหรับ คลิปของผมที่ทำไปเนี่ยผมก็จะพยายามสอนเนาะให้เราทำกันเองได้หรือถ้าเรายังไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเนี่ยเราก็ไปหาดูตาม YouTube ได้นะครับเขามีพี่ๆที่เป็นช่างเนี่ยเข้ามาสอนกันเยอะเลยนะครับสามารถไปดูที่ YouTube ได้นะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบเรียบร้อยนะครับกับการเปลี่ยนหลอดไฟของ Yamaha Fino เนาะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับให้เข้าสู่ หนึ่งพัน ซับไปด้วยกัน นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่ที่รับชมจนจบคลิปนะครับ บ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
บิดแล้วเหรอ
นี่ ติดแล้วนะครับไฟสวยเลยแจ่มใสกลางคืนนะครับ ป้องกันไว้นะกลางคืนบางที รถเดี๋ยวรถชนท้ายเนาะบางทีเข้ามาข้างหลังเขาจะอาจมองไม่เห็นนะครับนี่ โอเคเสร็จเรียบร้อยบ๊ายบาย